ทีมก็ไม่มาไอ้เหี้ยอะไรของพวกมึงเล่นมากันดีๆอยู่แล้วอะไรของพวกมึงก็ไม่รู้ เทลแม่งน่าจะตามแทงไอ้เหี้ย
เออมันไม่ตามวะ
มีปากไว้พูดดีๆบ้างมึงอ่ะ
อีอี
สู่ rov
แล้วพี่มาทำอะไรอะ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
พี่ อ๋อแล้วแล้วพี่ต้องไปทำงานเชียงใหม่ใช่ปะหรือว่า โอ้โหอิจฉาว่าอากาศดีด้วย ไปแล้วมีงานเลยไหมเนี่ย
ศัตรูเลนมังกรหายไปแล้ว
อืม ลงนะ อ๋อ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 
โอ้เฮ้ย ใจเย็นดิ เอายิงโล โอ้
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
มันดิ
สุดยอด
เดี๋ยวพี่ผมไปสามแยกเนี่ย
เออ
เอ้า เจ้า เดี๋ยวไปหาปืนก่อนมา
เอ้ยจากบน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี มาหรอกเลือดเหลือน้อยแล้ว
แป๊บนึงพี่แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวผมไปผมหาปืนสักกระบอกก่อน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เนี่ยเฮ้ยได้สกาแล้วไปเดี๋ยวไปรับแป๊บ
เอามันดิเออเออ
ให้สกาจะให้พี่แรก
เอาดิเอามัน เออ เว้ย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไปแป๊บนึงใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เอามันดิเออสวย
ใจเย็นๆเราแนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว รวมตัว ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เอ้าไม่มาแล้วเว้ยโอ้ตายเลย มามา เข้าเข้าเอา
เดี๋ยวเราไปนึง
เออ เกิด อืม
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เออ ทีมก็ไม่มาไอ้เหี้ยอะไรของพวกมึงวะสัส
โอ้ยอะไรวะเนี่ย
จะมาฟาร์มตะวินนี่ อืม
เล่นมากันดีอยู่แล้วอะไรของพวกมึงก็ไม่รู้
อืม
เอ้า เทลแม่งน่าจะตามแท้งไอ้เหี้ย
เออมันไม่ตามวะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูก
เวน
ไปเอ้ย
โจมตี
ควาย
มีปากไว้พูดดีๆบ้างมึงอ่ะ
เอาเลย
โง่ที่หาย
เอาแล้วไอ้เหี้ย
มึงตามแท้งมึงได้ยิงฟรีแล้วมึงยืนยิงฟรีได้ไอ้เหี้ย
ฉลาดพอเนาะ
อืม
มึงเก่งจังเลย
เก่งจังเลยเอาแล้ว
เล่นโง่ไง
โอ้มึงก็เก่งจะตายเถอะ
เก่งจังเลย
เดินยิงฟรีไม่ชอบ
นี่เป็นไง
เดี๋ยวกันตะวินนี่ อืม
ดูยิงฟรีไม่ชอบ
ปากมึงก็พูดดีๆได้มึงก็ไม่
เนี่ยทำไมไม่พูดดีๆกับเพื่อนวะ
กูไม่ใช่ปากโง่
อ๋อไม่ไม่มีปากเนาะ
โอ้คลิปมันยังไม่มาเลย
ส่งออกไปแล้ว
จะได้ เอา เอาเหี้ยโดนกบ เออเอาเลยเออมา
It was at this moment that he knew. He fucked up.
เออพี่มาอยู่คลองน้ำ มีมีคูณสี่นะเล่นไหมนะ
เอาเฮ้ยหายไปไหนหมดเนี่ย อ่าสัตว์ เออ ถอยถอย
อะไรนะพี่
ไม่มากัน ซิวหัวโรนซิวหัวโรน
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ซิวหัวโรน
You have defeated an enemy. An ally has been defeated.
เออเอาดิ
Has been defeated.
แค่นั้นแหละ
Enemy ultimate.
ขอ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 สักห้าบาทเลยพี่สิบบาทก็ได้
Shut down.
ไม่จริงอะไรอะไรวะ เอาดิเนี่ย เอาไปดิเออ เออ อะไร
กลับบ้าน
เพื่อนเพื่อนเพื่อนเลย
ลิงลิง ลิง
เฮ้ย
เหี้ย
ไหนวะเนี่ย เพื่อนเพื่อนเพื่อน
เอ้
เข้าที่นี่เลยไปด้วยกัน
Enemy
ตาย
โอ้
มันไม่จำเป็นที่ต้องถอยหมดป่ะเพื่อนไม่มี
ให้ที โจมตี
ป้อมอยู่วะ แม่งไปไล่ขามันยังอยู่ฮะ
เข้าเข้านี้ได้
Your team has destroyed
หมอ เห็นหมอ
แม่งคิดเที่ยบ่เที่ยขึ้นเลย
อย่าเล่นโง่มึงอย่าเล่นโง่มึงโง่เองไป
โง่เอง โง่ไงล่ะ
แครี่เหี้ยอะไรยังเล่นกากอยู่เลยสัส
ไปเนี่ยเหรอ
โอ้ยโดดไปโดดมานี่กูก็โดดได้คือกันล่ะ แหมเล่น
โดด ดูดิโดดให้กูดูดิเหี้ย
เหี้ย
โดดจะไปตายไปตายเหี้ย
ทราบว่าโดดไปโดดมานี่ เดี๋ยวยังมาตายบวกซอยหมู่ก็บ่ซอย
ให้เก่งก่อน ก่อนอย่ามาคุยไอ้เหี้ย
เหี้ย
ยิงป้อมเขานุ่นน่ะ
แล้วไปฟาร์มไหนเนี่ย
โอ้ย มูลาดกูตายเฮ้ย กลับมาการบ้านก่อนเพื่อน
An enemy has been defeated.
ลองดูอีเวนต์นะ
แพ้ไปเหี้ย
เออเออ
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ไปแล้ว
โอ้ยตายเอาเลยเพื่อน โอ้โหไม่มาสักคน
กระตุกนะเนี่ยกระตุกนะเนี่ย
คิววาร์ปเอาแล้วตอนนี้ โดนรวบ เอ้ยไม่ได้ว่าอันนี้ปลาป่วยๆนี่ เฮ้ยว่าไม่ได้นะ เอาหนีทำไมเล่า เออ
ร้านไหนอ่ะ
เอามูลาครับทำอะไรครับ
ไหน
ตายบ้างตาย เออ โอ้โหเรียบร้อยมาแล้ว มีการ
แล้วน้ำมันไม่มี
เออสวย
Legendary!
สวย โอ้โห
ที่พอฟาร์มพอเล่น
เฮ้ย ปั๊บปั๊บปั๊บ เขาดิ เอาบ้านมันเอาบ้านมัน
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
โอ้พี่กู ใจเย็นเบา อีอีอย่าเพว่ะอ่าฮ่า อีอย่าแพ้
Destroyed a tower. An ally has been defeated.
เอาไปขับเอากูขับเลย
เออ นะ อยากแพ้ว่ะ
ไม่เล่นไม่มีอย่างเงี้ยไปไหน อยากได้แต่ยาเนี่ย